คลิปนี้จะมารีวิวเกม The First Descendant กันครับ หลังจากที่เกมเปิดได้ไม่นาน และผมได้เข้าไปลองเล่นอยู่หลายชั่วโมง รู้สึกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจ เกมเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่ 3 เดินยิง ลงดัน ตีบอส ฟาร์มของ ถ้าใครเคยเล่นหรือชื่นชอบเกมแนวยิง แล้วก็ loot แล้วก็กลับไปยิง ผมแนะนำเลยว่าคุณควรมาลอง The First Descendant ครับ และถ้าให้เราพูดถึงเกมแนวนี้ก็คงหนีไม่พ้นเกมดังอย่าง Warframe ตรงจุดนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ ฝ่ายหนึ่งเป็นเกมที่เปิดมากว่า 10 ปี และมีเวลาในการพัฒนามาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันกับ The First Descendant ที่เป็นเกมหน้าใหม่ และถ้าถามว่าความเจ๋งความแจ๋วของระบบก็ยังคงต้องยกให้เกมรุ่นพี่อย่าง Warframe เพราะมีเวลาได้พัฒนาและอัปเดตมาอย่างยาวนาน แต่กับเกม The First Descendant ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน แต่กลับมีความสดใหม่ทั้งระบบ gameplay ภาพแสงสีที่เหมาะสมกับเกมสมัยใหม่ ถึงระบบจะยังไม่เยอะมาก แต่ก็เรียกว่าที่มีตอนนี้ก็มากพอที่จะพรากเวลาชีวิตของผู้เล่นได้หลายร้อยชั่วโมง และด้วยความที่ว่ามันยังเป็นเกมใหม่ เราก็ยังสามารถที่จะคาดหวังการอัปเดตต่างๆ ในอนาคตได้อีกเยอะเลยครับ มาพูดถึงเกม The First Descendant แบบเจาะลึกกันดีกว่า ถ้าให้พูดกันตรงๆ เกมแนวนี้มันต้องคนชื่นชอบเกมแนวนี้จริงๆ สำหรับตัวผมเองที่ไม่ค่อยได้จับเกมแนวนี้ เคยเล่นเกม Warframe แบบผ่านๆ ถามว่าโอเคเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะ แต่ก็ยังแบบไม่ค่อยชอบ แต่กับ The First Descendant ผมกลับมีความรู้สึกว่ามันมีความว้าวซ่าในหลาย ๆ อย่าง มีอะไรที่ผมชอบบ้าง อย่างแรกเลย ความลื่นไหล แปลกแฮะ แปลกมาก ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันดู smooth มันดูลื่นไหลเป็นพิเศษ ที่แรกผมก็แอบคิดนะว่ากูจะไหวไหมว่าแบบยิงยิงวิ่งวิ่งโหนโหนกระโดดกระโดด กูจะเป็น motion sick ไหมเนี่ย พอมาเล่นจริงเท่านั้นแหละ โอ้โห แม่งว้าวซ่ามาก ผมได้ลองไปเล่นตัวละครที่มันพิ้วจัดๆอย่างบันนี่ ตัวละครที่มีความรวดเร็ว วิ่งไว movement ทุกอย่างดูไวไปหมด เอาเข้าจริง แม่งเล่นสบายเลยเว้ย มุมกล้อง ความลื่นไหลอะไรต่างๆ มันไม่รู้สึกชวนเวียนหัวเลย แม้มันจะมี movement อะไรเร็วๆเกิดขึ้นก็ตาม ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่า The First Descendant ทำออกมาได้ดีมาก อีกระบบที่ผมชอบมาก เกมเนี้ยมันกึ่ง Open World ครับ เวลาเราเข้าไปใน map จะสุ่มเจอผู้เล่นคนอื่นได้ และถ้าเราเห็นเขากำลังยิงอยู่ใน quest เราสามารถวิ่งเข้าไปแจมได้เลย ระบบจะยัดเยียดเข้าปาร์ตี้และเข้าภารกิจโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องจับตี้กันให้ยุ่งยาก พอจบ quest ก็แยกย้าย หรือจะเดินตามๆกันไปเพื่อไปทำภารกิจอันถัดไปก็ได้ ของก็ไม่ต้องแย่งกัน ดวงใครดวงมัน กราฟิกสวยงามสะใจ สมกับเป็นเกมที่พัฒนาด้วย Engine Unreal สมัยใหม่ การออกแบบตัวละครที่ทำได้ใหญ่แน่น คือแบบแม่งคือเหลือตัวละครผู้ชายก็เท่ ตัวละครผู้หญิงก็แจ่มวาว costume แฟชั่น ตรงส่วนนี้ผมแอบชอบนะ จะว่าไงดีอ่ะ มันเป็นสไตล์ผสมแบบยุคสมัยอะครับ มีทั้งชุดนอน มีชุดแพนด้า มีชุดออกรบ มีชุดแม่บ้าน มีชุดนักเรียน คือมัน mix ไปหมดเลยอะคือพอมันมาทางทิศทางเนี้ยนั่นหมายความว่าในอนาคตชุดแบบซันตาคลอสชุดกวาง ชุดว่ายน้ำ ผมว่ายังไงมันก็น่าจะมี มันดีตรงที่เมื่อเทียบกับบางเกมที่มีการคุมธีมของเกมเอาไว้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเป็นเกมแนวสงครามโลก เราก็จะไม่มีทางเห็นชุดแนวแฟนซีหรือชุดอะไรที่มันแหวกแนวแหวกธีมของเกมออกมา แต่ The First Descendant เนี่ยเขาจัดมาแบบจัดเต็มขายแม่งทุกแนว ไม่สนธีม คือมีอะไรแจ่มๆวาวๆมันก็ยัดมาขายหมดละ gameplay หลักๆทำอะไรบ้าง เอาเข้าจริงๆ เกมแนวนี้มันก็รู้ๆกันอยู่ คือยิงแล้วก็ loot แล้วก็กลับไปยิง หลักๆ มันก็คือการพัฒนาตัวละคร เพื่อท้าทาย dungeon ที่ยากขึ้น บอสที่ยากขึ้น ลงดันเพื่อฟาร์มหาของหาวัตถุดิบของ craft ดีๆ หาอุปกรณ์เสริมต่างๆ เรียกได้ว่ากว่าแม่งจะ drop กว่าจะตรงสาย กว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ มันก็จะพรากเวลาชีวิตเราได้อีกเยอะเลยครับ Play to win ไหม ตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้ Pay to win ครับ คือผมมองอย่างนี้ คือมันไม่ได้มีอะไรที่ซื้อไปแล้ว แล้วมันบวก status อะไรที่มันพิเศษเพิ่มขึ้นมา หรือทำให้เก่งกว่าคนอื่น และของที่มันขายส่วนใหญ่ก็สามารถหา craft ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร รวมถึงตัวละคร ultimate ก็สามารถฟาร์มหาของมา craft ได้เช่นกัน บางตัวก็ง่าย บางตัวก็ยากขึ้นมาหน่อย โดยรวมๆแล้วใช้ความอดทนในการเล่นสายฟรีอยู่ได้ฟาร์มหาของได้ครับ ไม่ต้องเติม ส่วนอื่นๆ ไอเทม boost เงิน boost ขยะก็เป็นเหมือนตัวทุ่นแรงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่อย่าลืมว่านี่คือค่าย Nexon เพราะเขาเข้าใจว่าผู้เล่นต้องการอะไร ไม่ว่าจะต้นขา นม หรือตูด พี่แกก็พร้อมที่จะออกแบบ costume สุดเร้าใจ มาคอยถลุงเงินจากผู้เล่นให้เหล่าผู้เล่นใจแตกอยู่ตลอด แม้ว่าของอื่นๆจะขายพวกมึงไม่ได้ แต่ costume สุดสยิวกิ้วยังไงพวกมึงก็ต้องซื้อ สุดท้ายรีวิวนี้ก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นเอามาแชร์กัน ส่วนคุณเป็นผู้เล่น และเกมมันก็ฟรี ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดก็ได้ ลองโหลดมาเล่นดูครับ อย่างน้อยๆผมบอกเลยว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ และด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมฟรี จะบ่นอะไรก็บ่นมากไม่ค่อยได้ แต่ก็พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าไม่ผิดหวังเบิ่มและลือขนาดนี้เป็นเกมฟรีนะครับ